สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกนะครับวันที่ <coughs> 1นะครับเดือน3นะครับพ.ศ. 2568นะครับกับแนวทางฮานอยนะครับ ครับก็มาดูผลออกนะครับสำหรับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจาก0ถึง9ก็คัดได้เหลืออยู่แค่2ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่นฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ <coughs> ครับก็มาดูผลออกสำหรับฮานอยพิเศษผลออก 18105 นะครับ 18105 ส่วนฮานอยปกติออก 683 683 แล้วก็ 68 VIP ออก 412 06 ครับ พิเศษนะครับ ก็มาทั้ง2ตัวเลยเนาะนะครับสำหรับวิ่งโลดนะครับ เฉพาะรอบนะครับเฉพาะรอบพิเศษนะครับ ออก 18105 กับเลขเด่นก็ถือว่า ตัวเน้นนะครับใครนำ8ไปวิ่งไปโลดนะครับก็ถือว่าเข้านะครับออก81ส่วนเลข5ตัวที่ผมไม่ได้เน้นนะครับก็เข้าเนาะ ออก05นะครับ ตัวเจาะไม่เข้าเนาะผมเอา5กับ8มาด้วยกันมันแยกกันมาทั้ง8ทั้ง5เลย ครับต่อที่ปกตินะครับปกติออก68368นะครับ วันนี้ก็เน้นปิดตัวนะครับ2ไม่มาเนาะมาที่เลข3นะครับถ้าผมจับ3ก็ได้ที่38นะครับ83จับไปที่28ไม่มานะครับ83 68ก็ถือเขาวิ่งรูดอย่างเดียวสำหรับรอบปกตินะครับ ต่อที่ VIP นะครับรอบ VIP ออก 41206 นะครับก็ เลข4ไปวิ่งอย่างเดียววันนี้นะครับ ครับส่วนแต้มรวมนะครับผมให้ที่0กับ5นะครับวันนี้0ก็ไปเข้าวิ่งที่ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ5ก็ไปเข้าที่กานะครับออก115นะครับ ก็ผมไม่ได้ให้เฉพาะรอบเข้าไปเนาะนะครับก็ให้เอาแต้มรวมไปวิ่งไปรูดนะครับสำหรับกิจกา ก็ถือว่าเข้าที่เลข5ตัวเน้นนะครับ ครับเรามาดู3น้อยของเรานะครับพิเศษปกติ VIP นะครับมีไหมครับ ก็ถือว่า เข้าที่0นะครับ ตัวที่ไม่ได้เน้นเนาะเข้าที่0มาทั้ง2ตัวเลยทั้ง0ทั้ง5เลยนะครับ สำหรับรอบพิเศษนะครับมาด้วยกัน นะครับแต้มรวม ส่วน ปกติแต้มรวมหลุดนะครับแต้มรวมไม่เข้าเนาะ ส่วน VIP นะครับ VIP ก็เข้าที่เลข0นะครับ ก็หลุดปกติหลุดบ่อยแล้วตอนนี้นะครับ แต่ว่ารอบของเขาไม่หลุดนะครับแต่แต้มรวมหลุดนะครับปกติ ครับก็ถือว่าวิ่งลูดเข้าพิเศษปกตินะครับพิเศษเข้า2นะทั้ง0ทั้ง5แล้วก็ VIP เข้าที่เลข0นะครับเฉพาะ กิจก็เข้าวิ่งที่เลข0นะครับเดี๋ยวส่วนกาชาดก็เข้าที่ วิ่งลูดที่5นะครับ ก็หลุดแก้ ปกตินะครับน้อยเดียวนะครับระหว่าง0กับ5นะครับ ส่วนชุดวินนะครับพิเศษก็50มีนะครับ ใครนำไปวินก็จะได้ที่50หรือ05เนาะออก05ขอไปครับเขียนผิด05นะครับ ส่วน ปกตินะครับปกติก็มี83ไม่มีนะครับไม่มี63เนาะก็83ส่วน VIP 41206มี0เนาะมี0มี2แต่ไม่มี6มี1นะครับ ก็ถือว่าชุดวินวันนี้ก็เข้า2นะครับ วินก็เข้าที่พิเศษกับปกตินะครับ505กับ83สำหรับท่านที่ใช้ชุดวินนะครับ ส่วนท่านใช้แต้มรวมก็เข้าทั้งหมดเนาะก็หลุดปกตินะครับ ส่วนเฉพาะรอบก็ หลุด VIP เนาะแต่ว่ามันวิ่งอย่างเดียวมันไม่รูดนะครับ ก็ VIP อย่างเดียวที่เหลือเข้าหมดนะครับ กับก็ถือว่าวันนี้เข้าเนาะสำหรับฮานอยพิเศษนะครับ เรามาตามกันต่อนะวันที่2เดือน3นะครับ วันที่2เดือน3พ.ศ. 2568นะครับกับแนวทางฮานอยนะครับวันนี้ เลขเด่นผมให้ที่2กับ3กับ2กับ3ก็เน้นที่เลข3นะครับชุดเดียว36เน้นนะครับ36ก็ระวัง39ด้วยนะครับ จุดรอง35 34 3ตัวผมให้ที่436แล้วก็536ครับสำหรับฮานอยพิเศษนะครับเลขเด่น2กับ3เน้นในที่เลข3เน้นในชุดเดียวก็คือ36ส่วนตัวรอง35 34ตามนี้เลยนะครับ536 436กับ536ครับต่อที่ฮานอยปกติ เลขเด่นวันนี้ ปกติเลขเด่นวันนี้ได้ที่4กับ5ก็เน้นในที่เลข4นะครับ เน้นชุดเดียว48ตัวเจาะ ส่วนชุดรองก็46 47นะครับ46กับ47 3ตัวจับให้ที่148 448เน้นในที่เลข4กลับไปกันต่อที่ฮานอย VIP นะครับ VIP VIP วันนี้เลขเด่นผมให้ที่3กับ6ผมเน้นในที่เลข3นะครับ ก็เน้นจุดเดียว3883ส่วนจุดรองก็36 37 3ตัวนะครับ638แล้วก็338กับต่อที่แต้มรวมนะครับ แต้มรวมวันนี้ผมให้ที่ ให้รูดนะครับ3กับ0ก็เน้นในที่เลข3นะครับ เลขเบิ้ล44นะครับ33 00ชุดวิน นะครับชุดวินผมให้ที่ พิเศษ2 2 3เนาะ พิเศษ2 3ปกติ4 5นี่36ซ้ำนะครับเอามาเฉพาะเลข6 30ซ้ำนะครับเอามาเลข0ตัวที่ผมชอบวันนี้ผมชอบเลข3นะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่2เดือน3นะครับพ.ศ. 2568นะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่าน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ